สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆอร่อยๆกันค่ะ นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำกล้วยปิ้งนะคะ ซอสมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ซอสสูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและก็ขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ใช้ห่ามๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเอาสุกมากค่ะ ดิบมากก็จะฝาดนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำเปล่านะคะ หัวกะทิค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ ไว้ใส่ทีหลังค่ะ เกลือป่น และก็ที่ลืมไม่ได้นี่ค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ 1 ลูกค่ะ มาเริ่มทำน้ำราดกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่าเหลือไว้นิดนึงนะคะ ไว้ผสมแป้งค่ะ น้ำตาลน้ำเปล่ากะทินะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟได้เลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลายค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งนะคะ เอามาละลายกับน้ำก่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายเหนียวได้ที่นะคะ เราก็จะใส่แป้งแล้วก็มะพร้าวลงไปแบบนี้นะคะ มะพร้าวเริ่มสุกก็เทแป้งลงไปได้เลยค่ะ ช่วงที่เทแป้งลงไปคนเร็วๆหน่อยนะคะ แป้งจะได้สุกทั่วถึงค่ะ แป้งไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาแค่พอข้นค่ะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ตอนนี้พี่ก็มาปิ้งกล้วยเลยค่ะ ถ้าใครมีเป็นเตาถ่านก็ปิ้งเตาถ่านได้นะคะ หรือว่าเตาไฟฟ้าก็ได้ค่ะ ปิ้งให้สุกนะคะ ของพี่จะทุบแบบนี้ค่ะ พี่ทำไม่เยอะนะคะ ก็จะใช้ที่ทุบเนื้อค่ะ ทุบๆเบาๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายก็แนะนำให้ซื้อที่หนีบนะคะ จะเป็นไม้ค่ะ ตรงร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ มีขายค่ะ ถ้าสุกแล้วก็ทุบเลยนะคะ ตอนร้อนๆค่ะ ตอนนี้กล้วยปิ้งก็สุกเรียบร้อยนะคะ มาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอสราดนะคะ ราดไปตรงกล้วยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ซอสสูตรนี้เข้มข้นค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ